หนึ่งทักษะที่คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้ในยุคนี้นั่นก็คือทักษะการสื่อสารค่ะ ทำไมเราต้องเรียนรู้ในทักษะในการสื่อสารในยุคนี้ จริงๆ เชื่อไหมคะว่าคนทุกคนบนโลกใบนี้มีองค์ความรู้ค่ะ เพราะเราเป็นทั้งตัวแทนขายสินค้า เป็นทั้งเจ้าของธุรกิจนะคะ ทั้งเป็นแม่ค้าออนไลน์ แต่ถ้าเราไม่ฝึกฝนในการสื่อสารหรือเรียนรู้ทักษะนี้ เราจะไม่สามารถขายสินค้าได้เลยทำไมคะ เพราะรายวันนี้ค่ะเราต้องรู้กลุ่มการตลาดของลูกค้าของเรา เช่นคุณอยากจะไปคุยกับนักธุรกิจคำพูดดูสื่อสารยังไงคะ ต้องดูเป็นมืออาชีพ บุคลิกดูดี เพราะฉะนั้นต่อมาถ้าคนมาอยู่ในขายสินค้า กลุ่มสินค้าของคุณ เป็นเกี่ยวกับเด็กนะคะ คุณจะต้องสื่อสารกับเด็กแบบไหน ใช้ภาษาแบบไหน เพราะฉะนั้นคุณต้องมีน้ำเสียงแบบไหน เพราะฉะนั้นจะไม่ใช้น้ำเสียงของโมโนโทน แม้แต่การไลฟ์สดก็ตามนะคะทำไมคะ การไลฟ์สดต้องใช้พลังของการเสียงด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ อย่างเช่นคุณมาแสดงบทบาทถึงความลึกซึ้ง แปลว่าเสียงคุณของคุณก็จะดูอ่อนโยน ถ้าคุณมาแสดงในหมวดหมู่ของบทบาทของนักรบนักสู้หรือจิตวิญญาณนะคะ มันจะต้องดูทรงพลัง และการสื่อสารของคุณต้องเป็นในฉบับที่ดูเรียบง่าย เข้าใจง่าย เข้าใจถึงง่าย เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น ภาษาที่เป็นทางการที่หลายๆ คนมักติดอยู่ในหัวของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะ คุณลองกลับไปสำรวจดูนะคะว่าเฮ้ยเราต้องเรียนรู้ทักษะนี้เพิ่มเติมไหม เราขาดเหลืออะไรนะคะ ถ้าใครไม่มีทิศทางนะคะ แนวทางว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำจะต้องสื่อสารยังไงนะคะ ใครสนใจอยากจะมาลงเรียนนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารนะคะวลีทองคำทำเงินก็สนใจนะคะ แคปหน้าจอลิงก์นี้นะคะ แล้วทักไปที่ LINE แอดครูยุ้ยได้เลยนะคะ จะให้คำแนวทางคำปรึกษากับคุณนะคะ